อืม โดด อืมโดนครับ โอ้โหหลุด อยู่ไหมเนี่ย นี่นะฮะ ยังอยู่นะครับ เดินลงไปเอามา นี่ฮะกับพิลึกกือสีฟ้านะครับ นี่ฮะปลาช่อนหมายคลองธรรมชาติ ปากฉีก <laughs> เพราะผมลากมาแล้วมันติดผักบุ้งนะฮะ มันก็เลยหลุดตรงนั้นนะน้ำไม่ลึกครับเป็น ชายตลิ่ง ปลามันยังไม่ลงน้ำก็เลยเดินลงไปเอามาครับ นี่ครับ action เว้าน้ำ นี่ฮะสายอย่างนี้ครับ โอ้เหนื่อย วิธีการใช้งานไม่ยากครับ คือตีไปครับตั้งคันให้สูงกอมาช้าครับ action ก็จะออกเงี้ยครับซ้ายขวาซ้ายขวาเขย่าคันช่วยหน่อยๆครับ เนี่ยส่วนคันที่ใช้ก็วันนี้ก็จะเป็นคัน เอส เอส น้ำหนักค่อนข้างเบานะฮะ ตีได้ทั้งวัน โอ้ยเหนื่อย ฝากไว้ด้วยครับนี่ฮะ พี่ลึกกือเก็บทุกรายละเอียดจริงๆครับ สุดยอดมากครับ